นะครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับก็พามาที่วัดหนองแวงนะครับมาดูพระธาตุเก้าชั้นนะครับ นี่ครับ เป็นองค์พระธาตุที่สวยงามนะครับ ตรงฐานนี้นะครับจะมีพญานาคนะครับ นี่ครับ แวดล้อม นะครับแวดล้อมโดยมีฐานกว้างห้าสิบคูณห้าสิบนะครับตรงนี้ แล้วก็ จะ แบ่งเป็นชั้นนะครับไล่ฐานขึ้นไปนะครับจากชั้นหนึ่งถึงชั้นเก้านะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในแล้วก็พาไปเดินไปถึงชั้นเก้าเลยนะครับ ส่วนความสูงนะครับจากฐานล่างจนถึงยอดนั้นนะครับแปดสิบเมตรนะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งพระธาตุนะครับที่ใครมาขอนแก่นแล้วนะครับก็จะนิยมมากราบไหว้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ ขอนแก่นนะครับ ซึ่งพระธาตุแห่งนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองห้าสิบปีการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองการก่อสร้างเมือง ขอนแก่นนะครับสองร้อยปีนะครับฉลองสองร้อยปีนะครับเป็นศิลปะแบบทวารวดีผสมกับอินโดจีนแบบ อีสานนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาได้แล้วนะครับเมื่อกี้นี้ถาม หลวงพ่อหลวงพี่นะครับก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับก็หลวงพ่อก็อยากเชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับที่เดินทางผ่านมาทางขอนแก่นหรือตั้งใจมานะครับก็แวะมากราบนมัสการนะครับพระธาตุหนองแวงนะครับพระธาตุ เก้าชั้นนะครับ นี่ครับตรงฐานก็จะมีเนี่ยพญานาคเจ็ดเศียรนะเวียนรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปด้านใน นี่ครับพอเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นโถงนะครับเป็นที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชานะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปรอบๆแล้วครับแล้วก็จะพาขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดคือชั้นที่เก้านะครับนี่ก็คือบริเวณ ชั้นหนึ่งนะครับที่เราเดินเข้ามาเลยนะครับก็จะเจอเนี่ยครับฐานนะครับด้านล่างนะครับเนี่ยก็เป็น ที่ พุทธศาสนิกชนนะครับเข้ามากราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน ขึ้นไปด้านบนนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนสุดของพระธาตุหรือพระเจดีย์เก้าชั้นนะครับ วัดหนองแวงนะครับ พระอารามหลวงขอนแก่นนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นบนสุดนะครับ เพื่อมาดูเขาเรียกว่าวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ แล้วก็วิวพาโนรามาของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาถึงชั้นสูงสุดนะครับ นี่ครับ จะมองเห็นบึงแก่นนครนะครับ นี่ครับ ครับตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเริ่มมาเที่ยวได้แล้วนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ ถ้ามาขอนแก่นนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่จะ ขอแนะนำนะครับ ก็คือวัดพระธาตุหนองแวงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนชั้นสุดนะครับ เพื่อพามาดูนี่ครับ ก็ดู เขาเรียกว่า วิวนะครับวิวพาโนรามาครับดูจะเห็น วิวในเมืองนะครับนี่นะครับในเมือง เมือง เมืองขอนแก่นนะครับ เห็นบึงแก่นนครชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ครับถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าพอมีแรงหรือเดินไหวนะครับผมว่าขึ้นมาด้านบนนี่ครับ จะเห็นวิว สวยนะครับ สุดยอดมากนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางหนึ่งอีกหนึ่งวัด ที่ ควรจะมากราบไหว้นะครับ พระธาตุ หนองแวง